ซูมก่อน เอ๊ะ
สมมุติ หัวใหญ่ถ่ายรับรองนะครับ
ถ่ายแล้วพี่
ก็สามแปดศูนย์นะครับจากการยิงก็คือว่าเนื้อตรงฝั่งเนี้ย นะครับจากลูก อาร์ ไอ พี เนื้อหายไปซีกหนึ่ง นะครับก็เปรียบเทียบกับการยิงเข้าผ่านชั้นผิวหนังแล้วก็ไขมัน นะครับมาโดนกล้ามเนื้อสิ่งที่ตามมานะครับก็คือ อ่าขวดน้ำเนี่ยเปิดเป็นเสมือนหนึ่งช่องท้องหรือว่าของเหลวนะครับ อ่าครั้งแรกของการโดนกระสุนเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างที่โดนด้วยกันเขาเรียกว่า hydraulic shock แรงกระแทก นะครับต่อมาก็คือว่าเมื่อเข้าไปในของเหลวเนี่ยเกิดขึ้น ซึ่งกระแทกอวัยวะภายในเนี่ยให้เกิดความเสียหายเขาเรียก shock wave นะครับในนี้จะมีลองดูนะฮะ จะมีเศษอยู่นะครับทั้งหมดห้าแฉกแกะอีกหนึ่งแฉกนะครับที่ทะลุออกไปหมายความว่าน้ำปริมาณห้าลิตรขวดน้ำ ถูกกระสุนเนี่ยยิงทะลุไปแล้วก็มีการแตกตัวลักษณะการฉีก นะครับ รูกระสุนที่ออกนะครับ อันนี้คือรูกระสุนที่ออก มันจะมีอีกท่อนหนึ่งที่เป็นท่อนที่สองนะครับของ อาร์ ไอ พี เนี่ยเมื่อแฉกไปแล้วเป็นการเบิกเนื้อเยื่อท่อนที่สองมีขนาดหน้าตัดเท่ากับจุดสามแปดศูนย์เนี่ยทะลุไปอีกอันหนึ่งนะครับหมายความว่าจากระยะด้านหน้าด้านหลังถึงกล้ามเนื้อเนี่ยสามารถทะลุได้เกินสิบเซนติเมตรพร้อมกับมีการแตกตัวที่สมบูรณ์นะครับอันนี้คือการทำงานของลูก อาร์ ไอ พี ผ่านกล้ามเนื้อผ่านไขมันชั้นผิวหนังนะครับแล้วก็ของเหลวอวัยวะภายในนะครับ ถือว่าเป็นลูกกระสุนที่หยุดทันที เป็นจุดสี่ห้า แฉกทั้งหมดจะมีนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอันนี้มีแปด ยิงกับคิมเบอร์ กี่นิ้วครับอันนี้
สี่นิ้วแล้วกันพี่
ถามว่าเวลาบรรจุกระสุนเนี่ยมันติดไหมลองดูนะครับ เราจะปลดสไลด์แบบธรรมดาธรรมดาเพื่อดูว่าแรมนะครับ ป้อนได้ปกติ สไลด์ปิดสนิท นะครับไม่มีปัญหาใดๆ ต่อไปยิงดูการยิงแล้วก็คัดปลอกกระสุน
อ่าสักครู่ครับ
โอ้โห เริ่มมีการแตกตัวสังเกตจากเนื้อเยื่อรอบข้างเนี่ยแหลกเละแล้วก็เป็นริ้ว ริ้วต่างๆที่ไม่เท่ากันหมายความว่าเนี่ยเห็นไหมฮะ
ไม่ใช่ที่กูส่งไลน์ไปให้อะดูยังเปิดได้ไหม
กระสุนเริ่มแตกตัว ความหนาของชั้นผิวหนังผมตีเป็นสองเซนครึ่ง
มึงก็ดูคำว่าล็อกดิ
เมื่อมีการผ่านไขมันผิวหนังเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อนะครับเอ่อเมื่อไปเจอกับ
อือหือ
น้ำ นะครับเห็นไหมฮะมีรูยังไม่แตกตัวสักทีเดียวแต่เมื่อผ่านน้ำจะมีการแตกตัวหมายความว่าเมื่อเจอของเหลวกระสุนจะทำปฏิกิริยาในการฉีกออก
ไม่ได้ใช้นานแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยรูเข้าจุดสี่ห้าเนี่ยจะเป็นรูที่สมบูรณ์นะครับ จะอยู่ในนี้นะครับพร้อมกับเป้า นะครับ แหวกออกไป อาร์ ไอ พี จะมีกระสุนท่อนที่สองนะครับที่มีขนาดหน้าตัดจุดสี่ห้าพุ่งออกไปอีกหนึ่งนัด เข้ากลาง X นะครับดูสภาพรูคือเป็นรูสมบูรณ์ไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวหลังจากผ่านเนื้อเยื่อหมายความว่ากระแทกผ่านไปอีกหนึ่งนัดนอกจากจะเบิกเนื้อเยื่อแล้วนะครับยังมีกระสุนจุดสี่ห้าอีกหนึ่งนัดเข้าไปประมาณอีกสิบสองเซน นะครับ อันนี้ถามว่าพอผ่านใช้ไขมันแล้วสิ่งหนึ่งที่ต้องเจอในร่างกายทั่วๆไปก็คือซี่โครงก่อนที่จะไปโดนอวัยวะภายใน นะครับซี่โครงจะเป็นตัวรองรับนะครับหรือเป็นเกราะ สำหรับหัวใจนะครับปอด นะครับรวมถึงอวัยวะใหญ่ๆภายในอันนี้เราจะดูกันว่า ยิงผ่านชั้นผิวหนัง นะครับแล้วก็ไปโดนอวัยวะภายในเนี่ยผ่านซี่โครงเนี่ยการแฉลบ การทะลุทะลวงนะครับแรงปะทะ ของจุดสี่ห้านะครับเป็นยังไง
เฮ้ยแม่งทะลุว่ะ
เข้าไปชั้นผิวหนังก็เหมือนเดิมครับ เละ ซี่โครงผมยกออก อ่าอันนี้คือซี่โครงนะครับ อ่าซี่โครงถูกทำลายนะครับเนี่ยอันนี้คือเป็นกระดูกซี่โครง ถูกทำลายนะครับลักษณะบาดแผลกว้างมากน่าจะมีเนี่ยครับกระดูกแตกเห็นไหมฮะ ลักษณะของกระดูกเนี่ยไม่สามารถหยุดยั้งได้ นะครับเกิดการแตกตัวอย่างทันทีนะครับก็คือแตกแตกหักเสียหายเลยนะครับทะลุมาโดนถังที่สองแรงอัดทำให้ขวดเบี้ยว นะครับเบี้ยวรุนแรงครับเกิดแรงบีบเขาเรียกว่าเกิด shock wave ทะลุไปขวดที่สองคือขวดนี้ หัวกระสุน โอ้ อันนี้ทะลุฮะ ทะลุออกจากด้านหลัง หัวกระสุนตกไปตรงด้านนู้นนะครับถือถือว่า กลายเป็นว่าอำนาจทะลุทะลวงรุนแรงมากครับ ไม่สามารถหยุดยั้งกับของเหลวที่เป็นน้ำได้ในขวดที่สองความความกว้างของมันเนี่ยประมาณหนึ่งฟุตหรือสามสิบเซนหมายความว่าเมื่อมันแฉกออกไปแล้วเนี่ยเป็นการเบิกเนื้อเยื่อทำลายเนื้อเยื่อ หน้าตัดขนาดจุดสี่ห้าที่เป็นท่อนที่สองยังพุ่งต่อไป สำหรับกระสุนจุดสี่ห้าเนี่ยสามารถพุ่งต่อไปทำลายเนื้อเยื่อของเหลวได้เกินสามสิบเซน นะครับ การทำงานของมันนะครับ ขนาดจุดสามแปดศูนย์ที่เรียกว่าขนาดเล็ก นะครับบ้านเราเรียกว่าเก้ามมสั้นเพราะว่าหน้าตัดมันคือเก้ามมเท่ากันนะครับเป็นว่า ลักษณะของเขาเนี่ยนะครับตัวนี้จะเล็กกว่า นะครับดินปืนสั้นกว่า นะครับแล้วก็เป็นจุดสี่ห้านะครับจุดสี่ห้า ดอทโฟร์ไฟว์ บ้านเราเรียกสิบเอ็ดมม นะครับแล้วก็เป็นจุดสี่ศูนย์นะครับบอกก่อนนะครับว่าลักษณะการทำงานของเขาเนี่ยมันจะมีความพิเศษในการเงื่อนไขของการออกแบบ ผมจะให้ดูอย่างนี้นะฮะ ลักษณะของเขาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเทียบกับกระสุนลูกจริง มันจะมีเขี้ยวอยู่ตรงด้านหน้านะครับสำหรับเก้ามมนะครับจะมีหกเขี้ยว เมื่อเข้าผ่านเนื้อเยื่อไปนะครับมันจะมีการฉีกและแตกตัว นะครับในสเปคของเขาเนี่ยอย่างรูปภาพเนี่ยนะครับมันจะเริ่มแตกตัวที่ประมาณ สี่ถึงห้า เซนเมื่อผ่านผิวหนังเข้าไป พอผ่านไปแล้วนะครับมันจะมีท่อนที่สองนะครับที่เรียกว่าโคนที่หน้าตัดปกติถ้าเก้ามมก็คือเก้ามมวิ่งผ่านออกไป ถามว่ามันทำงานยังไงนะครับลักษณะการวิ่งผ่านของเขาคืออย่างนี้ผมให้ดูก่อนชัดเลย เมื่อผ่านเนื้อเยื่อเข้าไปนะครับนี่คือหลังจากด้านหน้านะครับเส้นตัดอันนี้คือมา สองถึงสาม เซนเมื่อผ่านของเหลวเจอชั้นไขมันจะเกิดการแตกตัว เนื้อเยื่อบริเวณ เมื่อถูกทำลายแล้วนะครับอันนี้จะเป็นช่องโพรงฮะที่ให้ขนาดหน้าตัดท่อนที่สองเนี่ยพุ่งออกไป นะครับในอีกระยะหนึ่งก็เหมือนกับว่า เรายิงด้วยกระสุนขนาดปกตินะครับโดยที่นะครับเรามีจำนวนเขี้ยวของเขาในการเบิกทางเพื่อทำอันตรายเนื้อเยื่อ ลักษณะการแตกตัวนะครับของเขาแตกสมบูรณ์เห็นไหมฮะ หัวพวกนี้ นะครับทำจากหัวทองแดงลักษณะที่แข็งรูปทรงไม่มีการเสียหายนะครับจากการที่ยิงทดสอบเพราะฉะนั้นหมายความว่าทำงานได้สมบูรณ์แบบ เมื่อเจอชั้นผิวหนังเนื้อเยื่อและเจอของเหลวเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเจอเนี่ยจะเจอแรงปะทะครั้งแรกที่เขาเรียกว่า Dynamic Shock จนกระทั่งไปเจอของเหลวนะครับเกิด shock wave ข้างในนะครับที่เกิดของเหลวอันนั้นเขาเรียกว่า shock wave นะครับในการทำอันตรายของเขา ผมเปรียบเทียบให้เห็นนะครับนี่คือขนาดจุดสี่ห้าท่อนที่สองที่มีสภาพสมบูรณ์ นะครับ ความเร็วของเขานะครับเริ่มจากตัวนี้ก่อนจุดสอง ความเร็วค่อนข้างสูงนะครับที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ฟุตต่อวินาทีนะครับน้ำหนักของหัวกระสุนเนี่ยหกสิบสาม แกรน เกรนนะครับเก้ามมก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบสองถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เกรนความเร็วใกล้เคียงกันครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นจุดสี่ห้า เก้ามมครับตัวนี้เป็นจุดสี่ห้าครับ สเปคความเร็วของเขาเนี่ยจะตกที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ฟุตต่อวินาทีน้ำหนักหัวกระสุนจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสาม เกรน หมายความว่าความเร็วสูงกว่าลูกซ้อมหัวตะกั่วบ้านเรานิดหน่อยแต่ความเร็วไม่ถึงกับลูกวินเชสเตอร์ แต่จากที่ทดสอบเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็คือสามารถยิงผ่านชั้นผิวหนังเจอ เมื่อผ่านกระดูกซี่โครงสามารถทะลุขวดน้ำที่หนึ่ง ขวดน้ำที่บรรจุน้ำห้าลิตรและทะลุออกไปขวดที่สอง ขวดที่สองลักษณะการทะลุเนี่ยนะครับไม่ได้ฝังด้านในแต่ทะลุออกไปเลย นะครับโดยที่สภาพหัวเนี่ยนะครับท่อนที่สองสมบูรณ์เป็นแนวตรง หมายความว่าการทำงานของเขาเนี่ยนะครับเมื่อมีการแตกตัวผิวหนังบริเวณนั้นเนี่ยนะครับซี่โครงที่เราถ่ายเมื่อกี้เนี่ยเกิดการแตกหัก มีการเปิดทางออกไปทำให้ท่อนที่สองเนี่ยซึ่งมีความเร็วเนี่ยในการส่งเนี่ย นะครับประมาณเก้าร้อยฟุตต่อวินาทีเนี่ยสามารถส่งต่อไปได้ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอำนาจทะลุทะลวงเนี่ย รุนแรงกว่าลูกจริงแต่แรงปะทะนะครับเมื่อมีการเปิดตัวนะครับของเขี้ยวพวกนี้มากกว่าลูกหัวรูธรรมดาทั่วไปเพราะว่าหัวรูธรรมดาทั่วไปเนี่ยจะมีการแหวกแตกตัวนะครับแล้วก็เปิดพื้นที่ของหัวกระสุนเช่น สิบเอ็ด มมเนี่ยก็จะกลายเป็น สิบสอง มิล สาม มิลทำให้เกิด shock wave ขนาดสูง แต่ตัวนี้ผมตีคร่าวๆอย่างนี้นะครับถ้ามีการแตกตัวลักษณะออกห่างลักษณะนี้ ในแต่ละหัวเนี่ย มันจะมี shock wave กับ dynamic wave เนี่ยนะครับในตัวของมันเองอยู่แล้ว เมื่อมันเปิดกว้างเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นการนะครับ เปิดบาดแผลให้กว้างมากนะครับเรียกว่าเท่าทวีคูณเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจในการหยุดยั้งเนี่ยของเขาเนี่ยต้องใช้คำว่าทันที แล้วก็ใช้คำว่าเด็ดขาดนะครับรุนแรง ในลักษณะการออกแบบแล้วก็ดีไซน์ของเขาเพราะฉะนั้นกระสุนพวกนี้นะครับจึงเหมาะสม นะครับสำหรับใช้กับร่างกายนะครับเนื้อเยื่อแต่ถามว่าจะใช้สำหรับโลหะได้ไหม โลหะก็ยังได้อยู่นะครับโลหะแข็งเพราะว่าด้วยความแข็งของหัวทองแดงเนี่ยก็ยังเพียงพอ นะครับที่จะผ่าน โลหะผิวบางนะครับ ในปริมาณความหนาที่ไม่กี่มิลลิเมตรนะครับโดยที่ลักษณะรูปทรงก็ยังสามารถรักษาคงสภาพของหน้าตัดเอาไว้ไปทำลายสิ่งที่อยู่ด้านหลังได้นะครับ เป็นกระสุนเฉพาะเจาะจงแต่สามารถใช้อเนกประสงค์ได้พอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ ต้องอยู่ลักษณะประเภทของการใช้งาน